ลงไปผัดนะครับ ว้าวลาบเป็ดครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวกับ Aweigor นะครับ วันนี้ Aweigor ก็จะมา พาทำลาบเป็ดนะครับ วันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับ ก็ไม่ทราบจะไปไหนเหมือนกันก็เลยอยู่บ้านว่างๆก็เลย จะทำลาบเป็ดนะครับ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมาแชร์วิธีการทำกันนะครับ ไม่ทราบจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไปกันครับ
ทีนี้เราจะทำเมนูลาบเป็ดนะครับ นี่ครับผม อันนี้เนื้อหนังหนังเป็ดนะครับ เราจะซอยเป็น แบบนี้ครับ เป็นชิ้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 นเล็กๆเงี้ยไว้สำหรับทอดนะครับ แล้วก็เนื้อเป็ด นะครับผม วันนี้เราจะทำเมนูลาบเป็ดให้กินนะครับ ลงไปครับลาบเป็ด ละเอียดบ้างเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่มีอะไรเคี้ยวครับ ฟักพอดีครับ เนื้อเป็ดเราก็ฟักเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ หนังมันเราก็จะ ซอยเป็นริมๆเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็ต้มไปแล้วครับ กระดูก ตัวหนึ่งนะครับ เป็ด ถ้าตั้งเสร็จนะครับ เอาหนังลงก่อนนะครับ หนังลงเสร็จแล้วก็ ใส่ซอสเดิมนะ ซอยแล้วก็ หอมหัวหอมแดงครับหอมซอยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยกับต้มหอมต้นหอมนะครับ ต้นหอม แล้วอันนี้ใบกะเพราของเรานี้จะเอาไว้ใส่ต้มยำนะครับ ตรงนี้ ต้มเป็ดนะครับ โอเคครับผม นี่จะเป็นเครื่องคร่าวๆ ตอนนี้หนังเรากรอบแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเอาออกไว้ใส่ ใส่จาน ใส่จานพักไว้ก่อนนะครับ เป็นหนังเป็ดนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเหลือน้ำมันเป็ดไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ครับประมาณนิดๆเอาแค่ว่ามันผัดได้ครับ แล้วทีนี้เราก็เอาเนื้อเป็ดลงไปเลยครับ ลงไปผัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังที่เรา ผัดมาเรียบร้อยแล้วครับทอดมานะครับ ผัดลงไปครับ ผัดให้เนื้อเนื้อเป็ดสุกนะครับ ซุปเข้าไปนิดๆนะครับ เจือจางน้ำมันนิดนึง ถ้าน้ำเป็ดเยอะไปเราก็เอาออกทิ้งหน่อยนะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ พอเริ่มสุกเลยดีแล้วเราก็นะครับน้ำปลาครับ นิดๆนะครับไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเค็มยังไงเราก็มาเติมนี่นะต่อไปเกลือครับ อันนี้สำคัญครับ ผงปรุงรสครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะครับ ครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ ต่อไปปิดไฟนะครับ ครับมะนาวเราครับ ใส่มะนาวไปเลยครับสองลูก นะครับ เป็นไงบ้าง ก็ชิมรสดูก่อนนะครับเป็นออกเปรี้ยวหรือว่าเค็มยังไงเราจะได้ปรุงได้ครับขั้นตอนนี้ อืมเปรี้ยวมาแล้วครับโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่พริกผงครับ ครับผม ครับผมตามชอบเลยนะครับใคร ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ต่อไปก็ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี้แม่ผัดมาให้จากขอนแก่นนะครับตอนกลับบ้านแล้วยังเหลืออยู่นะครับกินยังไม่หมด อร่อยมากขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ผักนะครับ หัวหอมแดงครับแล้วก็ใบมะกรูด ต้นหอมผักผักชีใบเลื่อยนะครับใส่ไปเลยครับตามชอบนะครับใครใส่เยอะก็อร่อยเยอะ ครับผม แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ นี่ครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับลาบเป็ด เสร็จแล้วก็ชิมรสดูอีกทีนะครับ ใช้ได้ครับตอนสุดท้ายเราครับหนังเป็ดครับนี่ครับ จะอร่อยกรอบก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผม จัดไปเลยครับ เสร็จขั้นตอนเราต้องใส่ใบอะไรอีกนะครับ และขั้นตอนต่อไปครับโซยเทไปเลยครับเต็มจานเลย เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ดูคลิปแล้วถ้าถูกใจคลิปของเราท่านสามารถให้กำลังใจเราได้นะครับโดยการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปก่อนใครเลยนะครับผม
ว้าวลาบเป็ดครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลาบเป็ดเรา หลังจากที่ทำกันมาสักพักแล้ววันนี้เราจะชิมกันแล้วครับ มีข้าวด้วยนะครับตอนนี้ นี่ครับ อร่อยมากหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ครับคำแรกครับ หอมครับ หอมมากๆอีกคำครับ มีพริกสดๆสักหน่อยนะครับสักเม็ดหนึ่งกำลังดี นะครับ โอ้โหอร่อยมาก นี่น้ำต้มเป็ดครับมีขานะครับ